ค่ะหลายคนสงสัยนะคะว่าอาจารย์หนึ่ง EM ที่ทำอยู่นี่เอาไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์ได้ไหมโอเค จะมาทดลองให้ดูนะคะนี่คือการทดลองเหมือนกันนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เคยเอามาใช้โดยวัตถุประสงค์นี้นะคะหนึ่ง EM พวกนี้นะคะเขาจะเอาไปใส่น้ำนะคะเพื่อที่จะให้สัตว์กินนะคะลดกลิ่นลดไร <laughs> นี่ไม่ได้ทำไรที่เดี๋ยวลองกรอกปากเลยที่นะคะว่ามันกินได้ไหมซึ่งอีกอันอย่างนึงนะคะแต่เดี๋ยวจะมารดบนฟางนี้นะคะเพื่อที่จะว่าลองแล่ที่ว่าบนนี้จะกินไหมนะคะตอนนี้ก็ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยว นักแสดงนี่ปลอมจริงนะคะ โอเค เปิดป้าเลยดิถึงจะดีให้มันสด กินกะ เห็นไหมคะ ชอบนะคะชอบ ถึงก็ลองใส่นี่ตอนนี้นะ ลองใส่ฟางเลยที่นะคะจริงๆได้ดีก็ใช้บัวรดน้ำนะคะเราก็ใช้ EM กวดนึงนะคะเราก็รดเราก็มันกินได้นะคะก็บริษัทพวกนี้นะคะ <laughs> เนื่องจากว่าตัวตั้งต้นก็คือกากน้ำตาลนะคะคือกากน้ำตาลเพราะว่าที่นี่เขาก็ชอบอยู่แล้วนะคะพวกนี้ โอ้ กินร้อยเยอะนะคะสดก็สดก็สดนี่นะคะในมันอาจจะคิดว่าเหมือนไอ้นู่นก็ได้เอา ตัวนี้นะคะกินทุกตัวนะคะกินทุกตัวนะคะกินทุกตัว นะคะก็เป็นคำตอบนะคะว่าที่ขยายไปมากๆเนี่ย